ไอฟี่เปิดช่องหน่อย ไอฟี่ เปิดช่องเร็ว
ไว้ดีๆนะ
ถ่ายแล้ว เร็วเปิดช่องหน่อย
สวัสดีครับ เปิดช่อง AIL Reallife
If you want the best of my heart, you just gotta see the good in me.
วันนี้รายการอะไรครับ
รายการเรียกความฟิต Ep.5
วิ่งกี่กิโลครับ
กี่กิโลอ่ะ สี่กิโลมั้ง
สี่กิโลโอเคไปพร้อมกับผมเลย ไป เดี๋ยวพวกผมจะเพิ่มความเร็วนะครับ
กองสันกองสัน
กล้องสั่นไปวิ่งไปเลย กล้องสั่นหน่อยนะครับขอให้นะครับ เข้าใจผมหน่อย ทำไงให้กล้องไม่สั่นดีท่านผู้ชม ใครมีวิธีคอมเมนต์ โอ้ย ช่วยหน่อยดิ ถือยังไงก็ได้ให้กล้องไม่สั่น ไหนวิ่งวิ่งนำไปเลย
เดินเลยไม่เดิน
ไม่เดิน มาเพื่อวิ่งนะเว้ย
มาเดี๋ยวไปให้ก็ได้
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมไปแทนไอฟี่นะครับ
ไปพี่ ไปพี่วิ่งแล้ว
ท่านผู้ชมครับดูกันนะครับ
นะครับตอนนี้วิ่งมาถึงอันแล้ว ไง
กล้องนิ่งไหม
สั่น
<laughs> ไปวิ่งกันต่อ เอาเดี๋ยววิ่งช้าๆให้ก็ได้ ผมชอบเมสซี่นะครับแต่ถ้าโรนัลโดมันสะใจดีครับ แต่ถ้าผมถามว่าถ้าผมยิงบอลเข้าผมจะใช้ท่าไหนนะครับผมใช้ท่าเมสซี่นะครับ
รอด้วย กำลังมา
เจ็ดร้อยกิโลแล้วครับ
เจ็ดร้อยเมตร
เออเจ็ดร้อยเมตร
เจ็ดร้อยกิโลพี่ตูนเหรอ
เออพี่ตูน
โอ้ no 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 no
มาปรับความเร็วกันต่อเลยนะครับ วันนี้เราจะวิ่งกี่กิโลแล้วนะ วันนี้เราจะวิ่งสี่กิโลนะครับ สี่ กิโล โอ้โหผ่านดงป่า อุ๊ย น้ำเยอะครับ น้ำเยอะ โอเค โอเค กลับครับทุกคน เราคงได้แค่เก้าร้อยเมตรแหละครับ มาปรับความเร็วกันต่อเลยครับ ผมลืมบอกท่านผู้ชมนะครับ เออ พวกผมวิ่งแค่สามกิโล กับอีกหกร้อยเมตรนะครับ ตอนนี้ครับ ผมจะเปิดแฟลชนะ นี่ อ๋อ ปิดไฟกันดีกว่าครับ ว่า
ไม่เปิดอ่ะ
จะถือต่อ วิ่งแบบ ผมจะไม่ถีบกล้องนะครับ
คลิปเลยกว่ากล้องเริ่มมัวแล้ว
ไหนเปลี่ยน เอาปิด ปิด ปิด ปิด
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ